โอ้ กลิ่นหอมยังเจ๊
อุ้ย ผักกะแยงตัวบ่าวเฒ่า
กลิ่นหอมผักกะแยงบ่
ค่ะ
ท่านผู้ชม จังว่าบ่าวเฒ่าหอมหยัง
หอมบ่
หอมผักกะแยง
ค่ะ
เนาะ คือหนานะ คือหนาหน้าเลยเนาะเจ๊เนาะ
แม่น
มันผักกะแยงสดไหมท่านผู้ชม
มันมีตลอดปีเด้บ่าวเฒ่า
เขาเจ้าปลูกซุมื้อนี่
ปลูกขายพร้อม
เออ ท่านผู้ชม
เพิ่นนั่นนั่น
อยู่ตลาดก็มีซะเจ๊ ตักกันมา เอฟซีบ้างนะ
ค่ะ
เจ๊แล้วต้มปลาเรียบร้อยท่านผู้ชม
เรียบร้อย
เออ พุ่นนะ หอมกลิ่นผักกะแยงท่านผู้ชม
ผักกะแยงสดสดบ่าวเฒ่า เจ๊เอาใส่ตู้เย็นไว้
ผักกะแยงที่
ย่าเอามาให้ดิล่ะ
ผมซื้อมาตลาดเด้มื้อนั้น
บอกว่ามันยาก
บ่แม่นครับผม
ค่ะ
บ่าวเฒ่าเห็นอยู่ตลาดมันงามท่านผู้ชม ผักกะแยง
เจ๊จะปิ้ง ปิ้งเนื้อ คันทอดบ่าวเฒ่าสิเบื่อ
เนื้อแห้งบ่เจ๊
เนื้อแห้ง
อันนี้เจ๊แล้ว
ตะวินมักนะ
ตะวินมัก
อร่อยหรือเปล่า
อันนี้เจ๊แล้วปิ้งเนื้อแห้งท่านผู้ชม
แม่น ไฟ
ย่างเนื้อแห้งไฟอ่อนๆ ซุปแล้วบ่
ซุปเสร็จแล้ว
ซุปหน่อไม้
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมนะผม สวัสดีเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เจอกันยามมืดที่เก่านะครับ เวลากินข้าว
แม่น
นะครับ เวลาจะ 2 ทุ่มแล้ว ทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่ม
อันนี้พอดีเลย
นะครับ คืนวันที่ 11 มีนาคม 2568 ท่านผู้ชม พามากินข้าวแลงนำกัน พามาเบิ่งเจ๊เฮ็ดเมนูกับข้าว บ่ทันซุปหน่อไม้ บ่ทันได้ฟังเสียงครกเจ๊มื้อนี้ เจ๊แล้วปุ๊บปุ๊บปั๊บ ท่านผู้ชม
ถ้าไปในนั้นเจ๊
นะครับ แล้วก็ต้มปลา ได้ปลามาต้มมื้อนี้
แม่น
ไปตลาดคลองถมส่องดาวเจ๊ ตลาดบ้านเฮาก็มีท่านผู้ชม ตลาดบ้านเฮา ตลาดบ้านหยังก็เจ๊
ฮะ
บงเหนือ
บงเหนือฮะ
คลองถมคือกัน
ค่ะ
แต่ว่าไปทางพุ้นบ่าวเฒ่าก็เลยแวะไอ้ทางไอ้ส่องดาว
แม่น
เจ๊แล้วก็ได้หน่อไม้มา
คือกันบ่ได้นัดหมายกันดิ
ปะทะกัน <laughs>
ต่างคนต่างซื้อ
ท่านผู้ชมมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะ นะครับ พ้อกันคือเก่าเวลากินข้าวแลง เจ๊แล้ว
เนื้อเด็ดเนื้อนะ
ย่างเนื้อ ปิ้งซี้น
ปิ้งซี้น
เนื้อแดดเดียว แม่น ปิ้งซี้นแดดเดียว
บ่แม่นหมูดิ ซี้น
ซี้นแดดเดียว เอ้า จังมาพ้อกันตอนกินนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
ใส่ละเอ
ฮะ
ซุปหน่อไม้เรียบร้อยแล้ว
พี่
อ่ะ เอา มาเบิ่งนำกัน
หอมหอม เดี๋ยว เนื้อสิไหม้
เชฟครัวมาลงโปงเปงท่านผู้ชมนี่ หอม ซุปหน่อไม้พี่น้องนะครับ กินกับนี่ละ กับต้มปลาง่าย
ๆ เฮาบ่มีผักเด้อ มื้อนี้เฮาซดเอา
บ่มีผักมาเจ๊ ตำบัก
มีบักแตงเอาบ่
บักแตงคืออยู่เด้เจ๊ กะหล่ำก็มีสันตะวินว่า
โอเค
บ่เป็นหยัง เอาแตงก็ได้เจ๊
เอาแต่แตงเนาะ
มื้อนี้งดตำบักหุ่งมื้อนี้
แล้ว
เอามาท่านผู้ชม
ปิ้งเอาแม่บ่เรา
เจ๊แล้วปิ้งเอา
ค่ะ
เนื้อแดดเดียว เนื้อหรือหมู
เนื้อค่ะ
เนื้อแดดเดียวท่านผู้ชม มาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มากินข้าวแลงนำกัน พ้อกันคือเก่านะครับ เจ๊ลอตเตอรี่
ตักหัวให้บ่าวเฒ่าตัว
ตักหัวเท่านั้นเจ๊นะครับ หัวปลา เบิ่ง ไอ้เต้าหู้ เพิ่นมานอนเฝ้า
อันซ่อนตอนนี้
นะครับ มากินข้าวนำกันท่านผู้ชมนะครับ กินข้าวแล้วมื้อนี้จะพาไปรับชมนะครับ คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 งวดที่ผ่านมาครับ เด่นล่างก็ถือว่ามา 4 อยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเน้น 4 ไปหลัก 10 4 มาหลักหน่วยนะครับ มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะครับเนาะ กินข้าวแล้วนะครับ จังไปรับชมนำกันนะครับ เวลาประมาณ 3 ทุ่มคืนนี้นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 12 มีนาคม 2568 ได้อท่านผู้ชมเด้อ เอานะครับ ได้เวลานะครับ ถ่ายให้เอฟซีได้เบิ่งคือเก่าพี่น้อง คือบ่าวเฒ่าว่าล่ะครับผม ผู้ใดเบื่อก็ลี้เอานะครับผม บ่าวเฒ่าถ่ายให้ได้พอเวลาท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงค่ำช่วงแลงกับช่วงเวลากินข้าว ช่วงค่ำก็จะพ้อกันครัวมาลงโปงเปงนะครับ แล้วก็ช่วงกินข้าวก็จะพ้อกันคือเก่านะครับ ที่ช่องบ่าวเฒ่า Channel พี่น้องนะครับ ซุมื้อ เอาเจลุย
ลุย
ซุปหน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บดิมื้อนี้
ที่เมือง
ต้มปลาท่านผู้ชม ต้มปลา
มาเด้อค่ะ
ใส่ผักกะแยง หอมผักกะแยง
แม่น
เอาเจลุย เจแล้วก็กินบ่หลายดอกพี่น้อง พอตาบ่าวเฒ่าวางกล้องปุ๊บ แล้วก็อิ่มปั๊บเลย
กินคือกัน
แล้วกินบ่หลาย ก็บ่าวเฒ่าละลุยบัดนี้ใส่เต็มเหนียว เดินทางหมดมื้อได้พี่น้อง เมื่อยหมดมื้อ โอ้ย ฮ้อนอากาศบ้านเฮาท่านผู้ชม ฮ้อน กินน้ำเย็นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ กินแต่น้ำเจมื้อนี้มันฮ้อนหลาย
แม่น
กินแต่น้ำ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินก่อนท่านผู้ชม นี่ ได้กินข้าวก็เตรียมน้ำพุ่น กินน้ำเย็นไว้ <laughs> อากาศมันฮ้อน เอาจังไปฟังคุณปุ้ยบัวใหญ่นำกันท่านผู้ชม กินข้าวก่อนครับผม
ตะเวนซ้ำเนี่ย
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 11 มีนาคม 2568 นะครับ เวลา 3 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณปุ้ยบัวใหญ่อยู่ในสายนะครับ ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ คุณปุ้ยเห็นเด่นล่าง 2 กับ 4 49 นะครับ ให้ล่างไปบน 94 นะครับ เลขเด่นก็ถือว่าแม่นอยู่ครับผม คุณปุ้ยเด่น 4 นะครับ แต่ว่าให้อยู่หลัก 10 นะครับ ล่าง 4 อยู่หลักหน่วย ล่างออก 54 แต่ว่าจับคู่ 49 ให้ล่างไปบน ก็ถือว่าบ่เข้านะท่านผู้ชม เอามาชมมาฟังนำกันนะครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ พ้อกันช่วงดึกๆ คือเก่าท่านผู้ชม <coughs> เอา เป็นจังไดสองสามมื้อที่ผ่านมาฝนตกบ่คุณปุ้ย
ก็ตกครับผม
บ่ตกบ่ครับ
ตกครับผม
อ๋อ ตกอยู่ เอา ได้แล้วเนาะคุณปุ้ยเนาะ คือฉายาท่านผู้ชม เซียนพูดน้อยนะครับ เซียนพูดน้อยพูดไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม <laughs> งวดนี้ได้แล้วเนาะคุณปุ้ย
ได้แล้วครับผม
ครับผม คุณปุ้ยบัวใหญ่ เอาเลยครับผม ชุดล่างครับ
ครับผม เด่นล่าง เด่น 7 กับ 9 รอง 8 ครับผม
โอ้ สามตัวได้บอกคุณปุ้ย
เด่น 7 กับ 9 ครับผม
ถ้าผู้ใดมักตัวรองคือ 8 เดี๋ยวจังจะมาจับใส่ไว้ชุดหลัก 10 ให้
ครับผม
เด่นล่าง เด่น 7 กับ 9 ครับผม
ครับผม จับคู่ก็มี 71 ครับผม
71 ครับ
74 ครับผม
74
78 ครับผม
78 ครับ
91 ครับผม
91 ครับ
94 ครับผม
94 ตัวเก่าอีกบ่ครับ
ครับผม
91 94
98 ครับผม
98 ครับ เด่นล่าง 7 กับ 8 ตัวใดเด่นกว่ากัน ไอ้ 7 กับ 9
7 ครับผม
เด่นที่ 7 นะครับผม คือ 9 กับ 7 เพิ่นเด่นทั้งสองตัวพี่น้อง แต่ว่าถ้าเด่นคักๆ คือเด่น 7 ตัวรองคือ 8 นะครับ ชุดเน้นครับ หลัก 7 บอกคุณปุ้ย
ครับผม
71 74 78 ให้วงตัวไหนครับผม
ให้วงไอ้ 74 กับ 78 ครับผม
74 กับ 78 ท่านผู้ชม เน้นหลัก 7 นะครับ 71 74 78 แต่ว่าให้วงคือเน้นคักๆ คือ 74 กับ 78 นะครับ
ครับผม
หลัก 9 91 94 98 ผู้ใดมักหลัก 9 94 จะมาล่างติคุณปุ้ย <laughs> เอาหลัก 10 ครับผม
หลัก 10 มี 7 9 8 ครับผม
หลัก 10 7 9 8 นะครับ หลักหน่วย
148 ครับผม
148 เอาท่านผู้ชม เขียนให้นำนะครับ หาผู้ใดมักนะครับ หลัก 10 หลักหน่วย เพิ่นเด่นคือ 7 กับ 9 เด้อท่านผู้ชมเด้อ 8 ผู้ใดมักหลัก 8 กับ 81 84 88 นะครับ นี่ หลัก 10 หลักหน่วย ตอนงวดที่แล้วนี่ 4 ไป 4 มาหลักหน่วยเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันนะครับ คุณปุ้ยอยู่ในสาย อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ชุดล่างอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม เด่น 2 กับ 4 นะครับ หลัก 4 จับให้ 49 นะครับ 49 94 ไปบนนะครับ 4 ให้หลัก 10 ล่าง แต่ว่า 4 มาหลักหน่วยท่านผู้ชมนะครับ จับให้ 49 ไป 94 ไปบนนะครับ ล่างไปบนก็ถือว่าบ่เข้านะท่านผู้ชมเนาะ มาแต่หลัก มาแต่เด่นล่าง เด่น 2 กับ 4 4 นี่มาอยู่ ชมเอานะครับ 16 มีนาคม 2568 นะครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยามเข้าเฮาก็ว่าเข้านะครับ บ่เข้าเฮาก็ว่าบ่เข้านะครับ เด่นล่าง 7 กับ 9 มาคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ 71 74 78 นะครับ เด่นหลัก 7 นะครับ หลัก 9 91 94 98 94 จะมาล่างบ่งวดนี่นะ คุณปุ้ยให้เด่นหลัก 7 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เน้นให้วงให้สองคู่คือ 74 กับ 78 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเฮามัก ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง เบิ่งซื่อๆนะครับ จังใดก็กันกับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลัก 10 แต่ว่าคุณปุ้ยว่าหลัก 10 ล่างนะครับ คือ 7 9 8 ผู้ใดมักหลัก 8 จับเอาพี่น้อง 81 84 88 นะครับ เพราะว่าเด่นล่างจะมี 7 มี 9 มี 8 นะครับ หลัก 8 คุณปุ้ยบ่ได้จับให้นะครับ 10 7 9 8 หลักหน่วย 148 ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา 4 มาหลักหน่วย แต่ว่าให้หลัก 10 นะครับ แคปหน้าจอครับผม ล่างงวดนี้เด่น 7 มาคุณปุ้ย
ครับผม ครับผม
เน้นคักๆ คือ 74 กับ 78 นี่บ่ครับ
ครับผม ครับ
ตามสูตรนี่ ได้ 94 อีกแม่นบ่ครับผม ชุดล่างนะ
แม่นครับผม
เพราะว่าหลักหน่วย 148
ครับผม
เด่น 7 กับ 9 ก็เลยได้ 94 อีก
ครับผม
ท่านผู้ชมนะครับ ชุดล่างนะครับ ชุดล่างอย่างเดียวนะครับ หากผู้ใดอยากกันบน กันบนไว้ก็ติดไว้ท่านผู้ชมนะครับ งวดที่แล้ว 49 นะครับ ให้ล่างไปบน 94 เอา บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับคุณปุ้ย
ครับผม ครับ
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับผม ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
เอานะครับท่านผู้ชม สายจากคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ ขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับผม ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับ เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่เพิ่นฮู้ว่ามันออกตัวใด เพิ่นก็ให้คู่เดียวนะครับ เพราะว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ ถ้ามักเขาจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ ถ้าบ่มักก็เบิ่งซื่อๆ คือบ่าวเฒ่าว่านะครับ บ้านเฮาฮ้อนท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าออกเดินทางตั้งแต่ช่วงเช้า โอ้ย กลางวันแดดนะครับผม ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ เอานะครับ ขออวยพรให้เอฟซี ให้ท่านผู้ชมนะ ผู้ใดที่กำลังจะเดินทางกลับมาช่วงเทศกาลสงกรานต์พี่น้องนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ และก็ทุกๆท่านนะครับ ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ร่ำให้รวย พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ